ดำรงโฮมพลัส Super Sale รับลมหนาว วันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน ถึง สิบสี่ ธันวาคม แจกจริง แจกใหญ่ลุ้นรับรางวัลมูลค่ารวมกว่า หนึ่งแสน บาท และช็อปรับคูปองสูงสุด ห้าร้อย บาท ที่ดำรงโฮมพลัสเรามีบริการออกแบบ สาม ดี Cotto Studio เห็นภาพก่อนสร้างจริง บริการวัดหน้างานทาสี วัดพื้นที่งาน คำนวณการใช้สี บริการสั่งตัดประตู และหน้าต่าง ยู พี วี ซี สินค้ากลุ่มโครงสร้าง คอนกรีตผสมเสร็จ หลังคาเมทัลชีต เหล็กมาตรฐานมอกแผ่นพลาสวูดฉลุลาย ผลิตภัณฑ์เชอร่า กลุ่มสินค้าของใช้ภายในบ้าน เครื่องมือช่าง อุปกรณ์เครื่องมือการเกษตร โซลาร์เซลล์ จำหน่ายและติดตั้งทุกระบบจบที่เรา ที่ดำรงโฮมพลัส ตั้งอยู่ถนนโกสุมเชียงยืน อำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคาม เปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกา โทร ศูนย์ สี่ สาม เจ็ด หก หนึ่ง ห้า เก้า เก้า โฮมพลัส จัดเต็มทุกเรื่องบ้าน